ไอ้นี่เลย เอาเพลงฝากดินเนาะตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยร้องไม่จบเพลง ยังไม่ได้เตรียมตัวเนาะ ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาร้างไปไกล ใจก็ยังนึกวันวัน นี้อีกไม่สักกี่วันถึงมา ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา เขาก็เหมือนเจ้าดวงใจ จงเรียกเขาคืนมามาบอกเขาเถิดดินขา ข้าคอย อภัย เถิด ดิน ได้แนบซบไอกลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่น้อย อุ่นอกเขาอุ่นอกเขา เราก็พลอยอุ่นจากรักที่ฝังลอยอุ่นน้อยน้อยประทับใจ ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก ช่วยฝากรากรักเราของเราได้ไหม หากเขาไม่มาเยือนคงได้พบรักใหม่ใหม่ดินทุ่มร่างฉันไม่ให้จม เอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาแค่นี้ก่อน อบถาม เดี๋ยว คุณลูอีทร้องมั่งขึ้นไหลใช่ใช่เนาะ ใช่ใช่เปิดเพลงแล้วก็ร้องมั่ง <laughs> ร้องมั่งสักหน่อยใช่ไหม <laughs> พอดีไทยกระเทินอยากให้ยายร้องเพลงยายก็เลยร้องให้ฟังอ่าฮะ อ่า ลูอิทร้องไม่เก่งร้องไม่เก่ง มันก็ร้องไปเรื่อยอ้าวลออมาเหรอลออสวัสดีค่ะลออก็มานะคะลออ ละออมาสองรอบเลยละออ ละออตอนช่วงนี้ยายไปหลังบ้านนะคะ ก็ของน้องแตนวันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหลังบ้านเลย ยังไม่ได้ไปหลังบ้าน ขอยายไปหลังบ้านถ้ายายไปหน้าบ้านทำยายก็จะไปหน้าบ้านนะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะมันอยู่ที่แบบว่า ยายต้องขึ้นขึ้นลงลงกับการไลฟ์สดนะคะ อือฮะ นะคะ ลูอีทคุณละออสวัสดีค่ะ คนไทยกระเทือนคุณละออสวัสดีนะคะ ละออเขาก็ทำวิดีโอเก่งนะละออเนี่ยอ่าฮะ ทำวิดีโอเก่งอยู่นะคะ รุ่ง รุ่งแฟมิลี่คุณละออสวัสดีค่ะ อย่าลืม ไป มุงหลังคาให้ซึ่งกันและกันนะคะจับมือจับไม้กันไปนะคะ ทุกท่านค่ะ ของรุ่งก็อาหารนะคะ อาหารรุ่งทำอาหารเก่ง แล้วก็ ไปแถวตลาดมั่งทำอาหารมั่งของรุ่งนะคะรุ่งแฟมิลี่ อย่าลืมนะคะจับไม้จับมือกันไป Hello everyone ตอนนี้เหลืออยู่5ท่านเนาะเหลืออยู่5ท่าน Hello Hello everyone welcome in welcome to me please please Grandma สุภา Iceland Thai Iceland Thai everyone understand Iceland Thai <laughs> จะเป็นแขกหรือเป็นคนไทยกันแน่นะ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แล้วจะอยู่ด้วยกันอีก4 นาทีนะคะ ทุกท่านค่ะ อยู่ด้วยกันอีก4 นาทีขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ตอนนี้มา6ท่านก็ได้อยู่6 ล้านไลค์นะคะ ก็อ้าวยายก็ เกือบเร